มีคำถามหนึ่งที่มีคนถามกันเข้ามาเยอะมากๆนะครับ ก็คือระหว่าง PCX หนึ่งร้อยหกสิบ กับ ADV หนึ่งร้อยหกสิบ แล้วก็คลิกหนึ่งร้อยหกสิบ นั้นเล่นคันไหนดี ซึ่งคำถามนี้เป็นคำถามสุดคลาสสิกนะครับ เพราะว่ารถทั้ง สาม รุ่นเนี่ยเขาใช้เครื่องยนต์ที่เป็นพิกัดเดียวกันนะครับ ก็คือขนาด หนึ่งร้อยหกสิบ ซีซี แต่ว่าเรื่องของการปรับเซตระบบส่งกำลังนั้นก็จะมีความแตกต่างกันอยู่นะครับ ซึ่งเรื่องของความแรงอัตราเร่งเนี่ยแน่นอนนะฮะ ใน PCX หนึ่งร้อยหกสิบ นั้นก็จะทำได้ดีกว่าเพื่อนนะครับ แต่ว่าในคลิกหนึ่งร้อยหกสิบ นั้นก็จะได้เรื่องของค่าตัวที่ถูกกว่านะครับ เพราะว่าในคลิกเนี่ยราคาถูกกว่า PCX อยู่ สามหมื่น ใช่ไหม ซึ่งเงิน สามหมื่น เนี่ยก็ถือว่าเยอะอยู่นะ แต่ว่าใน PCX เนี่ยก็จะได้รูปลักษณ์ดีไซน์ที่เป็นเอกลักษณ์ของเขาเนาะ เพราะว่าคำว่า PCX เนี่ยหลายคนซื้อก็เพราะว่าคำคำนี้แหละ ซึ่งใน PCX หนึ่งร้อยหกสิบ เนี่ยก็สามารถใช้งานได้หลากหลายเนาะ ไม่ว่าจะขี่ใช้งานในชีวิตประจำวัน หรือจะเอาไปออกทริปเดินทางไกล ซึ่งในคลิกหนึ่งร้อยหกสิบ เนี่ยไม่ใช่ว่าออกทริปเดินทางไกลไม่ได้นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเราเปรียบเทียบเรื่องของลักษณะการออกแบบเนี่ยคลิกเนี่ยถังน้ำมันเขาก็จะอยู่ใต้เบาะใช่ไหม แล้วก็ระบบช่วงล่างนั้นอาจจะสู้ PCX ไม่ได้นะครับ ซึ่งนี่ก็คือเหตุผลที่ทำให้ราคามันต่างกันนะฮะ ซึ่งใน PCX นั้นถ้าเกิดเราเอาไปขี่เดินทางไกล เราจะมัดของด้านท้ายหรือว่ามีคนซ้อนเราก็ยังสามารถเติมน้ำมันจากคอนโซลกลางด้านหน้าได้ แล้วถังน้ำมันก็จะมีขนาดใหญ่มากถึง แปดจุดหนึ่ง ลิตรด้วย แต่ว่ามันมีอีกหนึ่งทางเลือกนะครับที่ทาง Honda ทำออกมา ถ้าเกิดเพื่อนๆเป็นสายเดินทางด้วย แล้วก็ใช้งานในเมืองด้วย ก็คือ ADV หนึ่งร้อยหกสิบ นะครับ ซึ่งตอนนี้นะทาง Honda ก็ได้ทำรุ่นใหม่ล่าสุดออกมาเนาะ ซึ่งสีใหม่นี่สวยมากเลยนะ ส่วนตัวผมชอบสีนี้ สีดำเนี่ย มันดูดูดันดีนะครับ ซึ่งถามว่าสิ่งที่ได้เพิ่มขึ้นมาใน ADV หนึ่งร้อยหกสิบ ที่แตกต่างจาก PCX ก็คืออย่างแรกก็คือระบบช่วงล่างนะครับ ที่ใน ADV หนึ่งร้อยหกสิบ นั้นมันจะมีระยะยุบที่มากกว่า PCX นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราต้องเอารถออโต้วงล้อหน้า สิบสี่ นิ้ว ล้อหลัง สิบสาม นิ้ว ไปขี่ในเส้นทางที่เราไม่เคยไปเนี่ย การมีระบบช่วงล่างที่มันมีความนุ่มนวล มีระยะยุบที่เยอะเนี่ย มันก็จะทำให้เราขี่สบายตัวมากกว่านะฮะ ซึ่งใน ADV หนึ่งร้อยหกสิบ เนี่ยค่อนข้างจะได้เปรียบรถออโต้รุ่นอื่นๆมากๆนะครับ รวมถึงลายยางด้วยนะฮะ ที่เขายังสามารถลุยทางดินได้ประมาณนึงนะครับ แต่ถ้าเกิดเรามาดูใน PCX หนึ่งร้อยหกสิบ เนี่ย ลายยางของเขาเนี่ยก็จะเป็นลายทางเรียบนะครับ เหมาะในการขี่ทางเรียบมากกว่าทางลุยเนาะ ซึ่งข้อดีของยางแบบนี้นะ เราสามารถวิ่งที่ความเร็วสูงได้โดยที่ประสิทธิภาพการทรงตัวก็ยังคงมีอยู่นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเจอหลุมเจอดินเจอทรายสักหน่อยเนี่ย มันจะสู้ระบบช่วงล่างแบบ ADV หนึ่งร้อยหกสิบ ไม่ได้นะฮะ และอีกอย่างหนึ่งที่ ADV หนึ่งร้อยหกสิบ ได้เพิ่มเข้ามาก็คือชิลบังลมด้านหน้าที่สามารถปรับสูงต่ำได้นะครับ ก็คือถ้าเกิดเราขี่ใช้งานในเมืองเนี่ยเราก็ปรับต่ำสุดนะฮะ คันสีแดงคันนี้อยู่ต่ำสุดเนาะ หรือว่าถ้าเราจะออกทริปเดินทางไกลแล้วก็ปรับชิลขึ้นมาอยู่ในระดับสูงสุดนะครับ ซึ่งจุดนี้ก็จะเป็นอีกจุดหนึ่งที่แตกต่างจาก PCX นะครับ เพราะว่า PCX นั้นถ้าเกิดเราจะเดินทางไกลแล้วเราอยากจะให้มันตัดลมได้ดี เราจะต้องไปซื้อชิลสูงนะครับ ซึ่งชิลสูงเนี่ยมันก็จะเป็นชิลแบบ fix นะครับ เราไม่สามารถปรับได้ ซึ่งจุดนี้ก็จะเป็นจุดที่แตกต่างจาก ADV หนึ่งร้อยหกสิบ นะครับพวกถังน้ำมันเชื้อเพลิงก็ขนาดเท่ากันเนาะ แปดจุดหนึ่ง ลิตร แต่ว่าใน ADV หนึ่งร้อยหกสิบ นั้นท่านั่งของคนขับเนี่ยจะแตกต่างจาก PCX นะครับ เพราะว่า ตัวแฮนด์ของ ADV หนึ่งร้อยหกสิบ นั้นเขาก็จะเป็น handlebar แบบนี้นะฮะ ซึ่ง handlebar มันจะออกแนวกลางแขนใช่ไหม แล้วก็พื้นพักเท้านั้น ski board ที่ยันมาทางด้านหน้าเนี่ย มันจะมีพื้นที่ที่ไม่ได้กว้างมากนัก อย่างตัวผมเองใส่รองเท้าเบอร์ สี่สิบสอง เนี่ย ก็คือปลายเท้าเนี่ยมันจะยื่นออกมานะครับ เพราะฉะนั้นเวลาเราเหยียบไปทางด้านหน้า ขาเราจะต้องแบออกนะฮะ แต่ว่าใน PCX หนึ่งร้อยหกสิบ นั้น จุดนี้จะทำได้ดีกว่านะครับ รวมถึง ski board ตรงพื้นเรียบด้วยนะครับ ที่เขาจะมีพื้นที่วางเท้าได้เยอะมากกว่านะฮะ ส่วนในตัวแฮนด์เนี่ยแฮนด์ของ PCX นั้นเขาก็จะ งอเข้ามาหาคนขับมากขึ้นนะครับ ซึ่งท่านั่งแบบนี้นะ มันเป็นท่านั่งที่เหมาะกับการขี่นานๆนะฮะ ขี่นานๆมันจะไม่เมื่อยนะครับ ซึ่งเอาจริงๆแล้วใน PCX หนึ่งร้อยหกสิบ เนี่ย มันก็เป็นรถอีกรุ่นหนึ่งที่ใช้งานได้ทั้งในเมืองแล้วก็เดินทางไกลนั่นแหละ แต่ว่ามันจะเสียเปรียบ ADV ตรงที่ระบบช่วงล่างนะครับ ที่ใน PCX หนึ่งร้อยหกสิบ มันก็จะได้ความ firm ใช่ไหม แต่ว่าใน ADV หนึ่งร้อยหกสิบ นั้นก็จะได้ความนุ่มนวลนะฮะ สรุปสุดท้ายเนาะเล่นคันไหนดี ซึ่งนี่แหละก็คือเหตุผลที่ทำให้ Honda เขาทำรถออกมาหลายแบบนะครับ ถึงจะใช้เครื่องยนต์ที่เป็นพื้นฐานแบบเดียวกันเนาะ แต่ว่าถ้าเกิดเพื่อนๆ ขี่จ่ายตลาดเป็นหลัก ขี่ในหมู่บ้าน เดินทางไม่ได้ไกลมากนัก แต่ว่าอยากจะได้รถที่อัตราเร่งดี คลิก หนึ่งร้อยหกสิบ ก็อาจจะตอบโจทย์มากกว่าเนาะ เพราะว่าตัว พื้นพักเท้าเรียบเนี่ย มันทำให้เราขึ้นลงรถได้ง่าย ใช้งานในชีวิตประจำวันได้สะดวก แต่ว่าถ้าเกิดเราจะต้องเดินทางไกลมากขึ้น แล้วก็ใช้ความเร็วที่สูงมากขึ้น มีการมัดสัมภาระด้านท้ายเนี่ย PCX หนึ่งร้อยหกสิบ มันก็จะตอบโจทย์ในเรื่องนี้มากกว่านะครับ มีช่องเก็บของใต้เบาะขนาดใหญ่เนาะ ดีไซน์ก็สวยด้วย ถือว่าเป็น luxury ได้เลย แต่ถ้าเกิดเราจะต้องขี่เดินทางในที่ที่เราไม่เคยไป แล้วเส้นทางมันอาจจะแย่แน่นอนนะครับ ADV หนึ่งร้อยหกสิบ ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับ คือระบบช่วงล่างของ ADV หนึ่งร้อยหกสิบ เนี่ยถือว่าดีมากเลยนะ เดิมๆที่ได้มาเนี่ยผมว่าเพียงพอกับการใช้งานนะครับ โดยเฉพาะระบบช่วงล่างด้านหลังเนี่ยของเดิมเนี่ยส่วนตัวผมชอบเลยนะ ถึงเราจะไปใส่กล่องท้ายด้านหลัง หรือว่ามัดสัมภาระเพิ่มน้ำหนักด้านท้ายเนี่ยช่วงล่างด้านหลังก็เอาอยู่นะครับ ซึ่งถ้าเกิดเพื่อนๆสนใจทั้ง ADV หนึ่งร้อยหกสิบ PCX หนึ่งร้อยหกสิบ และ Click หนึ่งร้อยหกสิบ ก็สามารถโทรศัพท์มาติดต่อสอบถามเพิ่มเติมจากทางชาญยนต์สว่างแดนดินตามเบอร์โทรด้านหน้านี้ได้เลย หรือว่าถ้าใครยังข้องใจอยู่เนาะว่า เอ๊ะ สรุปแล้วเราเหมาะกับสายไหนแบบไหนยังไงดี ก็สามารถเข้ามาลองคร่อม สามารถเข้ามาลองนั่งให้แฟนหรือว่าให้เพื่อนถ่ายรูปดูก่อนได้นะครับ ว่า feeling ท่านั่งของเรานั้น เวลาเราอยู่บนคลิกหนึ่งร้อยหกสิบ อยู่บน PCX หรือว่าอยู่บน ADV หนึ่งร้อยหกสิบ นั้นเป็นยังไงสำหรับในคลิปนี้ก็มีเรื่องราวประมาณนี้แล้วกันนะครับ ในคลิปวิดีโอต่อไปจะมีเรื่องราวอะไร เดี๋ยวเราคอยไปติดตามกันอีกทีนึงแล้วกันนะฮะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ